ฝานสาม เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายพะนะพี่น้อง ฝานสาม ใบก็พอประมาณนี่ล่ะ เขาว่าแล้วสิได้จักบาทบ่ ฝานสี่ นี่ ฝานสาม ไข่เฮงหลีบ่ ไม่มีขี้เมา อ่ะ ผู้ใดได้ก็ติดต่อเด้อ นี่ล่ะ ฝานสาม ขาย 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 ติดต่อเจ้าของเองเลยพี่น้อง นี่ล่ะ ฝานสาม เดี๋ยวขอเบอร์โทรเราให้